สำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับใครที่นั่งทำงานนานๆหรือว่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเมื่อยตามร่างกายนะครับลองทำโปรแกรมวันนี้ดูเป็นการยืดมีทั้งหมดสี่ท่าทำแค่ท่าละหกครั้งไม่มีการพักนะครับและวนทั้งหมดด้วยกันต่อเนื่องเลยสามรอบด้วยกันพร้อมแล้วมาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ สำหรับท่าแรกนะครับเป็นการทำ thoracic rotation นะครับเราจะคุกเข่าอยู่กับพื้นนะครับขากว้างประมาณเป็นตัว A นะครับหรือว่าประมาณสามสิบองศาวางมือไว้ข้างหนึ่งบนพื้นจากนั้นแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งจับหลังศีรษะของเราไว้นะฮะแล้วเราจะบิดข้อศอกให้แตะพื้น นั่งไปที่ส้นเท้าของเราแล้วบิดข้อศอกขึ้น นั่งค้างไว้ล็อกลำตัว และบิดขึ้นแบบนี้ ข้างละหกครั้งนะครับแขนอีกข้างหนึ่งก็ตรงตลอดนะฮะ สาม สี่ ห้าเน้นบิดลำตัวช่วงบนแล้วก็ หกนะครับแล้วสลับข้างครับ position เดียวกันเลยแล้วสลับข้าง หนึ่ง สอง สามเน้นบิดลำตัวช่วงบน สี่ อันนี้ก็จะยืดแกนกลางลำตัวห้าโดยเฉพาะช่วงบนครับ หกนะฮะต่อมาครับต่อเนื่องกันเลยเป็น quad hip stretch นะครับเราจะชันเข่าข้างนึงไว้ข้างหน้าเก้าสิบองศาข้างนึงไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับจากนั้นแล้วเราจะดันตัวเองไปด้านหน้าดันสะโพกไปข้างหน้าพร้อมกับยกแขนขึ้นแล้วโยกกลับมาข้างหลังขวา สอง สาม สี่ยืดขึ้น ห้า และ หกครับสลับข้างนะครับ ท่าเดิมเลยดันไปข้างหน้าพร้อมกับยืดแขนขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและอีกทีนึงครับ หกอันนี้ก็จะยืดต้นขาด้านหน้าและก็สะโพกของเรานะครับอันต่อมาครับเป็น overhead lateral flexion นะครับเอามือประสานกันไว้แล้วยกขึ้นเหนือศีรษะนะครับยืนงอเข่าไว้นิดนึงจากนั้นแล้วเราจะเอี้ยวตัวไปด้านข้าง ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ไปได้นะครับเราจะเอี้ยวแต่ลำตัวช่วงบนเราจะไม่โยกสะโพกไปนะครับเอี้ยวแต่ลำตัวช่วงบน กลับมา ไปอีกฝั่งหนึ่ง นับหนึ่งนะครับ ค่อยๆเอี้ยว กลับมา สอง ช้าๆเอี้ยว ขึ้น สาม พยายามหงายฝ่ามือขึ้นไปบนฟ้านะครับ สี่ ซ้าย <coughs> ขวา ห้าอะไรอีกทีหนึ่ง ซ้าย ขวา และหกนี่แค่ยืดหนึ่งก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะครับอันต่อมาครับหากำแพงนะครับหรือว่าถ้าไม่มีกำแพงจริงก็สามารถทำได้เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูแต่ว่าลองดูแบบมีกำแพงก่อนนะครับ เอาขาที่อยู่ด้านหน้า ชิดกำแพงไว้ เอามือประสานกันไว้ข้างหน้าลำตัวของเราจากนั้นแล้วแขนที่อยู่ด้านในของกำแพงเราจะวาด เป็นครึ่งวงกลมแล้วกลับมา ทั้งหมด หกครั้งต่อข้างสอง สามเราใช้กำแพงเพื่อให้เป็น สิ่งที่ทำให้ลำตัวเราตรงมากขึ้นสี่ ห้า เดี๋ยวในเซตที่สองจะสาธิตแบบไม่มีกำแพงให้ดูนะครับ หกโอเคแล้วก็สลับข้างเหมือนเดิม สลับซ้ายอยู่ด้านในบ้าง บิดซ้าย หนึ่ง จะช่วยยืดและเปิดลำตัวกับหัวไหล่สอง สาม สี่ ได้เหงื่อเหมือนกันนะ ห้า ปุ๊บ หก และทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งรอบนะครับเราจะทำอีกสองรอบนะครับทีนี้มาดูในรอบที่สองนะครับจะเป็นอีกมุมหนึ่ง นั่งลงมาที่ส้นเท้านะครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หกสลับข้างครับ หนึ่งพยายามบิดขึ้นอย่าสะบัดนะสอง สามแขนอีกข้างหนึ่งตรง สี่ ห้า และ หกครับ Quad hip stretch ครับ เก้าสิบ เก้าสิบ แขนขึ้นไปข้างหน้าหนึ่ง สอง เดินไปข้างหน้า สาม สี่ ห้า และ หกจากนั้นสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หกครับ ต่อมา lateral flexion นะครับ overhead lateral flexion มองจากด้านข้าง ซ้าย ขวานับหนึ่ง ซ้าย ขวาสอง สาม พยายามยืดแขนให้ตึงที่สุด สี่ ห้า ทีนี้ครับ และ หก ทีนี้ในท่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเซตนี้เราจะลองทำแบบ ไม่ชิดกำแพงหรือถ้าในกรณีที่เราไม่มีกำแพงนะครับเราก็จะเอาขาด้านที่อยู่ข้างหน้าไว้ เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะครับข้างหลังก็ประมาณ เก้าสิบ องศาทรงตัวไว้จากนั้นแล้วเราจะเอามือ ประสานกันนอกด้านนอกต้นขาของเราแล้วเราจะวาด กลับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วสลับข้าง คราวนี้ขวาอยู่หน้าบ้าง มือประสานกันไว้ ยืด หนึ่งครึ่งวงกลม สอง สาม สี่ ห้า และ หกครับมาแล้วมาในเซตสุดท้ายนะครับ กลับมาที่ thoracic rotation บิดหนึ่ง สองมันจะง่ายขึ้นแล้วเพราะลำตัวของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วสาม สี่ ห้า หกสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ต่อที่ท่าฮิปนะครับ มันขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะรู้สึกว่าดันไปข้างหน้าได้มากขึ้น ห้า และ หกสลับข้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เรายืดแขนขึ้นก็เพื่อจะรักษาสรีระลำตัวให้ตรงห้า และอีกที่หนึ่ง หกนะครับ แล้วก็ lateral flexion ครับ มือประสานเหนือศีรษะเอี้ยวไปด้านข้าง สังเกตดูว่าผมจะขยับแต่ช่วงบนขึ้นไปนะ หนึ่ง ขยับแต่ช่วงบน ไปให้ไกลที่สุด สองกลับมาตรงกลางก่อน สาม สี่ ห้า อะไรขึ้นครับ และ หก ทีนี้ท่าสุดท้ายในเซตสุดท้ายนะครับเราจะลองทำแบบไม่มีกำแพงเหมือนเดิมแต่ว่าผมจะให้เห็นในมุมด้านหน้านะครับ เพื่อ จะได้ดูว่าเวลาเราวาดแขนไปเนี่ยมันควรจะอยู่แนบลำตัวเราแค่ไหนนะครับเหมือนเดิมซ้ายอยู่หน้าขวาชิดไว้เลย แล้วเราก็บิด สังเกตดูว่าจินตนาการเอาก็ได้นะครับว่ามีกำแพงอยู่ สอง สามทำไมยืดแล้วได้เหงื่อ สี่ ห้า และ หก สังเกตดูนะฮะว่าเวลาวาดเราจะวาดให้มันแนบลำตัวที่สุดพยายามอย่า อย่าตกอยู่แค่นี้นะครับพยายาม วาดกว้างๆ กลับมากำแพงอยู่ตรงนี้นะ สอง ถ้าหลายท่านมีปัญหา ไหล่ติดไหล่ยึดนะครับท่านี้ก็ช่วยได้ สาม ห้า และ หก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะเน้นเป็นการยืดแล้วก็ขยับข้อต่อแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับใครที่นั่งนานๆแล้วรู้สึกว่ามีอาการเมื่อยลองทำโปรแกรมนี้ดูนะครับ และทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างอย่าลืมมาบอกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโปรแกรมหน้าครับ